สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร เป็นองค์กรที่มุ่งเน้นคุณภาพ คุณค่า และธรรมาภิบาล ภายใต้การบริหารงานของนายปฏิวัติ คุณดิลกพจน์ ปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร ทุกภาคส่วนมีการบูรณาการร่วมกันดังนี้ วันที่ 2 มีนาคม 2558 ประชุมติดตามการปฏิบัติราชการเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอเมืองสกลนคร ประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพังโคน ฝึกอบรมเกษตรกร หลักสูตรพัฒนาฟาร์มโคเนื้อเพื่อเข้าสู่ระบบมาตรฐานอินทรีย์ ณ ฐานเรียนรู้เทคนิคการเลี้ยงโคเนื้อวิถีธรรมชาติบ้านแป้น อำเภอโพนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอวาริชภูมิ วันที่ 3 มีนาคม ประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพรรณานิคม ฝึกอบรมเกษตรกร โครงการส่งเสริมการเลี้ยงปศุสัตว์ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรการปลูกพืชอาหารสัตว์ และการผลิตเสบียงสัตว์เพื่อการจำหน่าย ณ ศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ บ้านพรสวรรค์ ตำบลปลาโหล อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ฝึกอบรมอาสาปศุสัตว์ประจำหมู่บ้าน หลักสูตรพัฒนาศักยภาพอาสาปศุสัตว์ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลม่วงลาย อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร วันที่ 5 มีนาคม โครงการรณรงค์ป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้า ณ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนหอม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร วันที่ 6 มีนาคม ประชุมการดำเนินงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสกลนคร และศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตจังหวัดสกลนคร ณ ห้องภูริทัตโต ศาลากลางจังหวัดสกลนคร โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโคเนื้อคุณภาพสู่อาเซียน หลักสูตรการพัฒนาเข้าสู่ระบบมาตรฐานฟาร์ม และฟาร์มปลอดโรค ณ ฐานเรียนรู้เทคนิคการเลี้ยงโคขุนพลยางคำ บ้านท่าเยี่ยม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร วันที่ 9 มีนาคม ตรวจติดตามการดำเนินงาน โครงการจังหวัดและโครงการกลุ่มจังหวัด ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร วันที่ 10 มีนาคม ร่วมปฏิบัติงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสกลนคร ณ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ประชุมคณะกรรมการจัดงานวันโคนมสกลนคร ณ สถานีวิจัยและทดสอบพันธุ์สัตว์สกลนคร ตรวจติดตามการดำเนินงาน โครงการจังหวัดและกลุ่มจังหวัด ณ อำเภอวานรนิวาส อำเภอบ้านม่วง ร่วมพิธีเปิดงานมหกรรมข้าวหางโลกจังหวัดสกลนคร ประจำปี 2558 ณ สนามมิ่งเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร โครงการรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจังหวัดสกลนคร ประจำปี 2558 ณ ตำบลปลาโหล อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร วันที่ 12 มีนาคม โครงการรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจังหวัดสกลนคร ประจำปี 2558 ณ เทศบาลตำบลพอกน้อย อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ฝึกอบรมหลักสูตรการพัฒนาตลาดโคเนื้อ และข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ณ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร และฟาร์มโคเนื้อบ้านท่าเยี่ยม ตำบลโนนหอม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ฝึกอบรมเกษตรกร ส่งเสริมการทำอาหารเสริมสำหรับแม่พันธุ์โคเนื้อ สูตรเพิ่มประสิทธิภาพการผสมติด ณ ฐานเรียนรู้อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร วันที่ 13 มีนาคม ตรวจติดตามการดำเนินงานโครงการจังหวัดและกลุ่มจังหวัด ณ อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร วันที่ 17 มีนาคม วันโคนมสกลนครครั้งที่ 6 ประจำปี 2558 สนองพระราชปณิธาน สืบสานอาชีพโคนม ผลิตนมปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภค ณ สถานีวิจัยและทดสอบพันธุ์สัตว์สกลนคร วันที่ 18 มีนาคม ประชุมเสวนา แนวทางการพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์โคเนื้อ เพื่อผลิตลูกโคเนื้อคุณภาพ ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อบ้านพรสวรรค์ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ประชุมเสวนาแนวทางการพัฒนา และปรับปรุงพันธุ์โคเนื้อ เพื่อผลิตลูกโคเนื้อคุณภาพสู่อาเซียน เพิ่มประสิทธิภาพเจ้าหน้าที่ผสมเทียม ณ กลุ่มหนองสนม ตำบลหนองสนม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร โครงการรณรงค์ป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้า ประจำปี 2558 ณ เทศบาลตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ตรวจติดตามการดำเนินงานโครงการจังหวัดและกลุ่มจังหวัด ณ อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร การประชุมเสวนาแนวทางการพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์โคเนื้อ เพื่อผลิตลูกโคเนื้อคุณภาพ ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร สำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์และสำนักงานปศุสัตว์เขต 4 ตรวจเยี่ยมสหกรณ์โคนมวาริชภูมิจำกัด อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ร่วมงานโครงการคืนความสุขให้เกษตรกรจังหวัดสกลนคร ณ สำนักงานเกษตรอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร วันที่ 19 มีนาคม ประชุมคณะกรรมการงานศึกษาและพัฒนาด้านปศุสัตว์ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ณ ห้องประชุมโคดังภูพาน สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร วันที่ 20 มีนาคม การประชุมเสวนา แนวทางการพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์โคเนื้อ เพื่อผลิตลูกโคเนื้อคุณภาพสู่อาเซียน เพิ่มประสิทธิภาพเจ้าหน้าที่ผสมเทียม ณ ศูนย์เรียนรู้บ้านท่าเยี่ยม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ร่วมงานอำเภอยิ้ม ณ บ้านกลาง ตำบลโพนแพง อำเภออากาศอำนวย วันที่ 23 มีนาคม ตรวจติดตามการดำเนินงานโครงการจังหวัดและกลุ่มจังหวัด ณ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ร่วมปฏิบัติงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสกลนคร ณ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร วันที่ 24 มีนาคม ตรวจติดตามการดำเนินงานโครงการจังหวัดและกลุ่มจังหวัด ณ อำเภอคำตากล้า อำเภอบ้านม่วง ออกตรวจและให้คำแนะนำโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านงิ้ว อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 25 มีนาคม โครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ณ วัดป่าพุทธนิมิตสถิตศรีมาราม ตำบลเหล่าโพนค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร วันที่ 26 มีนาคม มอบอุปกรณ์ผสมเทียม ณ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่ 27 มีนาคม ร่วมประชุมคณะผู้บริหารระดับสูง 3 ประเทศ 9 จังหวัด ไทย ลาว เวียดนาม ณ โรงแรมสกลแกรนด์พาเลซ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร วันที่ 27 มีนาคม คณะผู้บริหารระดับสูง 3 ประเทศ 9 จังหวัด ไทย ลาว เวียดนาม เข้าเยี่ยมชมงานศึกษาและพัฒนาด้านปศุสัตว์ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ร่วมพิธีเปิดงานจำหน่ายสินค้าโอท็อป พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสกลนคร ณ สนามมิ่งเมืองจังหวัดสกลนคร โครงการรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ณ เทศบาลตำบลบ้านโพน อำเภอโพนนาแก้ว วันที่ 30 มีนาคม ประชุมขับเคลื่อนงานปศุสัตว์ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 4 ประจำปี 2558 ณ ห้องประชุมโคขุนโพนยางคำ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร วันที่ 31 มีนาคม โครงการรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ณ เทศบาลตำบลอากาศ จังหวัดสกลนคร ประชุมการดำเนินงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสกลนคร และศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตจังหวัดสกลนคร ณ ห้องภูริทัตโต ศาลากลางจังหวัดสกลนคร วันที่ 31 มีนาคม ร่วมพิธีอัญเชิญพวงมาลาดอกไม้สดพระราชทาน ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ไปถวายเป็นพุทธบูชา พระราชนิโรธรังสี คัมภีร์ปัญญาวิศิษฏ์ หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี ณ วัดถ้ำขาม บ้านคำข่า ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร